ไก่ Happy Home ค่ะ วันนี้ไก่ Happy Home ก็ พาเพื่อนๆมาชมงานยามกักตัว เห็นไหมเพื่อนๆตรงหน้านี้ เป็นบ่อเพื่อนๆ ขุดบ่อกลางสวนเลย กะกลางสวนที่เป็น เราปลูกผักนี่แหละ ว่าง ก็เลยมา ขุดเผื่อไว้หน้าฝนฝนตกจะได้มี กักน้ำไว้พอได้หิ้วรดน้ำต้นไม้บ้างเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบ่อ ลึกประมาณ 50 เซนเองเพื่อนๆ ลึกลงไปประมาณ 50 เซน เพราะว่ามีแรงขุดกันแค่นั้นดินมันแข็งมาก แล้วก็ กว้างไปทางนู้นนะ กว้างไปทางนู้นประมาณ1.50 เมตร ยาวมาตรงนี้2 เมตร 2 เมตรกว่าๆแหละ กว่าเท่าไหร่ไม่รู้ช่างมัน ก็ ขุดเป็นตัว L นะเพื่อนๆ ขุดเป็นตัว L ขุดเป็นตัว L เพราะอะไร เพราะว่า ติด มะละกอ ติดมะละกอมากเลย อย่างนี้ แล้วจริงๆแล้วอย่างนี้มันคือยังเก็บน้ำไม่ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าลองเอาน้ำใส่แล้ว มันหายไปหมดเลย เพราะว่า พลาสติกมันรั่ว พลาสติกไม่ดี พลาสติกเก่า เอามาลอง แต่ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวรอให้ฝนตกจริงๆนะ รอหน้าฝนให้ฝนตกจริงๆ แล้วก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆ มันจะซึมจะหายก็คือฝนไม่ต้องมาเสียค่าน้ำที่เราต้องเสียตังค์เนาะ โอเค วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา อัปเดตบ่อ คือจริงๆตั้งใจไว้จะเอาไว้ เลี้ยงปลาดุก เพราะว่ามีบ่อปลาดุกอยู่ตรงนู้นนะ บ่อปลาดุกที่เคยบอกเพื่อนๆไว้ ตอนนี้ปลาดุกก็ตัวใหญ่แล้วนะเพื่อนๆ ใหญ่พอประมาณนะ คือไม่ได้ใหญ่จนเอามากินได้ ก็จะ อยากจะแยกตัว เล็กๆมาลงบ่อนี้ นะ เพราะว่าตัวใหญ่มันกัดตัวเล็กนะเพื่อนๆ เพราะว่าที่ตอนเอามาเนี่ย เลือกมาคละไซส์มาไม่ได้เป็นปลาไซส์เดียวกัน ก็เลย พอตัวไหนมันโตกว่ามันอะไรกว่ามันก็จะ ช่วงนี้มันก็จะกัดตัวเล็กนะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นแบบ มีรอยอยู่ที่ผิวของตัวเล็กว่าเป็นจ้ำๆจ้ำๆอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ก็วันนี้พามา ชมแล้วก็ อัปเดตว่า ยามกักตัวเนาะกักตัวโควิดก็จะเป็นอย่างนี้ได้งานเยอะเลย นะอันโน้นก็เป็นกองฟาง กองฟางเอามาจากลุง แถวนี้ที่ สนิทกันนะ เขาเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าให้ไปเอาฟางไปขนฟางมาคุมดินเลยเยอะๆ ก็ เนี่ยเยอะได้มาคันเดียว ได้มากระบะคันเดียวนะเพื่อนๆใส่กระบะแล้วก็ย่ำย่ำย่ำมา ได้ประมาณนี้เพราะว่าโอ้ เดินเป็นเวิ้ง แล้วก็กวาดเองนะ เหนื่อยมากเลยร้อนแดดร้อน ก็ได้มากองประมาณนี้ คือจริงๆตอนที่ลงมันสูงกว่า มันสูงกว่ามะละกอนะเพื่อนๆ พอมันโดนน้ำค้างโดนอะไรโดน ตั้งไว้เนี่ยเพราะอันนี้มันประมาณสัก 4-5 วันแล้ว มันก็ยุบลงมานะ ยุบตัวลงมา ได้แค่นี้ประมาณนี้ แต่ถามว่าแค่นี้เอามาคุมแปลงผักเนี่ย ก็เป็นปีก็ใช้ไม่หมดแล้วนะ ไม่ได้เอามาละเลงบนพื้น เพราะว่าเราก็ไม่ได้ปลูก ทำอะไรที่แบบ ตรงพื้น ทั้งหมดพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยทำให้ดู อันตรงนี้นะ ตรงนี้เคยเอา <coughs> ขี้วัวกับใบก้ามปูอะโปรยเลยนะ โปรยแบบปูพรมเลยนะเพื่อนๆเนี่ยนี่ยังอยู่เลยนะ เนี่ยที่เห็นเป็นอย่างเงี้ยนี่นี่ซูมให้ดูเห็นไหม อันนี้คือ ขี้วัวกับใบก้ามปูทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆเนี่ย แล้วเราก็เดินย่ำไปย่ำมารดน้ำรดท่าต้นไม้นี่เนาะ ก็ ทำไป พอถึงเวลาเราก็ตัก ตอนนี้มันร่วนแล้วนะเพื่อนๆนี่ มันร่วนแล้ว นี่ นะ เนี่ยมันร่วน มันร่วนมากเลยเพื่อนๆพอ มันได้สักอย่างเงี้ยนะ เวลาเรานี่ เราก็เอาพลั่วเอาจอบเนี่ยนะ มาตักโรยๆในแปลงผักเราได้ เนี่ย ตอนแรกนะมันเป็นเม็ด ไม่ได้เรียกเม็ดแล้วล่ะ เป็นก้อนเลยนะ เป็นก้อนใหญ่ๆ เท่ากำมือกำมือนี่เลยนะ ตอนที่เทอ่ะ เพราะว่า ขี้วัวที่เอามามันไม่ได้ป่น มันเป็นก้อนใหญ่ๆ เขาตักมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาชมงานอดิเรกตอนกักตัวนะ อยู่ในสวน ก็ คลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไก่ Happy Home นะจ๊ะ บ๊ายบาย